เพิ่นเฮ็ดเฮือนอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเฮือนอยู่ลุง สวัสดีครับแม่ป้า ลุงเซิร์นเพิ่นว่ามาเล่นแม่มาเล่นน้ำแหน่คือหายไปเลยเพิ่นว่า คือบ่มาเยี่ยมสวนแม่มาเบิ่งอินทผลัมแหน่งามๆเพิ่นว่าแม่ โอ้ยายงามเนาะยายเนาะโอ้ยายส่งไสยายไปส่งอยู่ไสนี่ อินทผลัมแม่ไปส่งไส
ขายในสวน
บ่ขายเขามาซื้อขายในสวนนี่นะ บ่ได้ไปส่งห้างบิ๊กซีห้างหยังน่ะ
บ่
โอ้คักอีหลีครับครับผมบ่ดีมาจากกินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องครับ อยู่บ้านบกครับ อยู่ก๋วยเตี๋ยวอยู่ อันเฮือนยายครับผม พอดีสร้าง สร้างเสื้อเราเฮ็ดเฮือนครับผมเราเราบอกว่ามาโปรโมทให้มาเบิ่งสวนให้นี่ครับเป็นว่า ของสร้างครับของลุงครับของพี่น้องทั้งบ้านนี่แหละครับผมเพิ่นไม่ได้ให้อยู่บ้านบกครับ อยู่ตำบลกาบเชิงครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม พี่น้องครับมาเบิ่งอินทผลัมเราไหมครับเคยมาเบิ่งเทื่อนึงแล้วครับ เปลี่ยนแปลงนะครับผมงามเร็วขนาดเลยครับเราปลูกทุเรียนน้ำ แล้วว่าทุเรียนเราเหลืออยู่สองต้นว้าว นี่ครับผมบรรยากาศครับผม ปลูกผักปลูกหยังน้ำฟังครับผม ผมพอจะรถมอไซค์เพิ่นจอดอยู่แต่ว่าผมว่าเมียเพิ่นไปไหนครับอันป่ามันไปทางไหน น้ำในรองเพิ่นแห้งเพิ่นเลยแหละ ระวังระบบน้ำครับผมใส่ใส่ถังพันลิตรครับ มาบ่พอไปเอางัวบ่ใหญ่นี่ เพิ่นบอกว่าเขาไปเบิ่งนะครับเพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเฮือนอยู่ครับผมเพิ่นสร้างเฮือนเพิ่นเป็นสร้างครับผมเพิ่นสร้างบ้าน สร้างเฮือนให้ยายขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ เบิ่งพี่น้องครับโอ้หลายต้นเด้อครับ สะพานลำบักอย่างงามเลยครับผมน่าสิซื้อมาแบบ แบบเพาะเนื้อเยื่อครับผมเพาะเนื้อเยื่อแพงนะครับ พื้นที่หลายไร่อยู่ครับ น้ำในร่องแห้งไว้เลย ครับผมนี่ง่ายขนาดครับ ส่วนมากเราเสนียนอินทผลัมครับไม้ไม้ประดูทองครับผมประดูทอง นี่ครับเบิ่งทีละครับผมแล้วปลูกห่างคุณลองห่างแห้ง ผมว่าสิบคูณสิบหมดเลยครับโอ้ ระวังร่องไหมสิบเมตรครับระวังร่องครับสิบเมตร สวน กำลังเป็นครับผมกำลังเป็นหน่วยครับผมกำลังเป็นลูกครับ หลายต้นอยู่ครับปลูกห่างกันอยู่แต่ละแถวก็อู้ หลายต้นครับผมยาวอยู่ครับสียางไปกับหกยานยางยางครับผม ทางยางยางครับผมเพราะว่าใบมันติด กันนี่เลยครับใบครับบนบริตัดบริยัง ยางยางครับผม หลอบหัวไว้ยางดีครับบ่หลอบไปบ่ได้งัวหลายครับ ทำนี้เนาะเพราะอันตอนนั้นมามามาเล่นน้ำเท่านึงไง บ่ท่านไหนทำนี้เนาะ
บ่
เบิ่งแต่ละมาสุดนี่จะได้คักแท้จังคักแท้ได้ อันยางยากบ่ยายคือจะได้ยางไปได้ลอง
ว่าแต่ย่างบ่ยากดอกก็ย่างออกมาเนี่ยย่างเขา
โอ้ยางก็ถ้าออกจังซี่นะมีทางยางบ่ได้ตัดบ่ได้แต่งมันนะ
แต่งหน่วย
บ่ได้แต่งใบนะคือปล่อยจังซี่เลย
แต่งแต่งอยู่นั่นเด้เพิ่นแต่งแห้งนั่น ด่ากันจบไปพักหนึ่ง
ใส่ แม่นบ่ด่าเรานะ
ด่าแล้วเนาะ
ใส่ไอ้ไอ้หม้องไหนยายหม้องไหนไอ้ มาเบิ่งยายมา โอ้ยยายดอกหยังคืองามแท้
ดอกผักติ๋ว
หายายเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าแต่งมื้อไหนก็เพิ่นตัดออกเลยบ่ยาย
ตัดงาออกนั่นมันตัดออกเกิน นี่ไปทางนี้ก็ได้
ไอ้โอ้ตัดออกเกินนี่นะ โอ้เพิ่นตัดตัดตัดอันกิ่งออกเลยบ่
ตัดงา กามันออกแห้งแล้วมันก็บ่งาม
เห็นเห็นเขาส่งอยู่ห่างไม่ใช่เขาขายแพงตัว เห็นเขาส่งอยู่ห่างวิกซี่ครับ อันเดี๋ยวหดน้ำย่ำได้ครับนี่
ปั๊มออกปั๊มมัน
โอ้นี่ว่าเปิดน้ำนี่บ่ ย่างเปิดเอาบ่จะได้
ก็ต่อท่อเลยก็เปิดไว้เปิดแต่ก็
อ๋อเปิดแต่กล้องนี่ไว้เป็นบ่นี่นี่ อ๋อแล้วก็เปิดท่ออันเปิดเปิดให้มันไหลจากๆเลยนะยาย <laughs> เนี่ยเด้เพิ่นคุ้มไว้แล้วครับนั่นๆมองได้เพิ่นสำเร็จครับ อันรสชาติบ่ได้กินไม่ใช่ถ้าเห็นเป็นจังได๋ยายรสชาติมันหวานบ่ หวานกรอบบ่ยาย อีกด้นบ่ อีกด้นบ่จังสิได้เก็บได้ขายนี่ โอ้อีกบักด้นหนึงอีกบักด้นเลย น้ำไม่ลองแห้งมาได้เนาะ โอ้นี่ยายนี่ยายแบบนี้บ่ยาย สบายเลยเนาะยายเราได้ผลเนาะยายเนาะ คือคือไอ้อัน ปิดไว้ดีแท้ที่ไหนยาย ยายเก็บไว้ดีเนาะยายเนาะ
ย่างก็ได้พ่อกัน
ว่าเฮ็ดนาซั่นยายก็เลยถ้าบ่ดีกลัวยายบ่โล
อันนี้ประมาณสามไร่นะ
บ่โลมาเฮ็ดนาดอกเนาะยายเนาะ
สามไร่แต่แสนกว่ามันก็ดีกว่า
สามไร่โอ้ยายพื้นที่สามไร่เนาะยาย
พื้นที่ปลูกเนี่ยสามไร่
พื้นที่ปลูกสามไร่ได้แสนกว่ายายมาครับผม แสนกว่าเลยครับผมรายได้ครับที่ว่าเฮ็ดนาแล้ววะ ที่ว่าผลผลิตเราขายกิโลละสี่ร้อยเนาะยายเนาะ อันบ่ได้ส่งเขาห่างเขาหยังเขามาเหมาเลยเนาะยายเนาะ
เขามาถึงคนละกิโลสองกิโล
เขามาซื้อคนละกิโลไปฝากญาติฝากหลานเนาะยายเนาะ เพิ่งที่แหละครับผมเขาประมาณเขาพรรษานี่แหละครับจังสิได้ จังสิได้ยังยาย
ยังสิได้กิน
จังสิได้จังสิได้กิน จังสิได้ขายเนาะยายเนาะได้ผลผลิตเนาะ เบิ่งที่แหละครับผม หดน้ำหดน้ำเป็นเวลาป่ะครับหดหดช่วงไหนครับผมนี่ช่วงเช้าป่ะ
ช่วงเช้า
โอ้
มีเวลาช่วงเช้าก็หดช่วงเช้า
แต่ว่าเราปลูกเราย่ายนี่ปลูกห่างเนาะระวางร่องนี่เป็นสิบเมตรหมดแล้วเนี่ยเนาะยาย
แปดแปดเมตร
แปดเมตรแล้วบ่
เจ็ดคูณแปด
พื้นที่สามไร่แต่คือคือคือหลายแต่ยายผมเนี่ยเบิ่งเป็นหลายหลายเนาะยาย พื้นที่สามไร่แต่หลายแห่ง
กะบริเวณนี่
มันยาวเนาะยาย
มันยาวมันยาว
โอ้ ถึงเบิดจักต้นยายนี่ยายอยู่นี่ยาย
เจ็ดสิบต้น
แล้วก็ยายปลูกบักม่วงน้ำเนาะยายเนาะทุเรียนอยู่ทั้งพุ่นครับ
ทุเรียนตายแล้วนั่นเห็นบ่น้ำมันบ่พอน้ำ
อืม
น้ำเฮามอเตอร์ไซค์อันนี้เนาะ
ให้ยายต้องเด็ดหน่วยมันถิ่มแล้วบ่
เด็ดถิ่ม
อันเป็นหน่วยทุกต้นบ่ยายครับ
เหลือต้นเหลือต้นเดียวน่ะเหลือต้นนี้มันบ่เป็น
เพราะว่า โอ้
ต้นน้อยก็มู
อันยายเอาอันเนื้อเยื่อมาปลูกเลยแม่นบ่ครับอันนี้
เหนื่อยเหยื่อ
แพงบ่อันเนื้อเยื่อ
เอามาช่วงนั้นมันพันสองแต่แต่ช่วงวังหนึ่งนี่มันแพง
โอ้ผมไปหาอาจารย์นะประมาณสองพันห้าพุ่นน่ะ
ไปกันเลย
อยู่อันตำบลตะออง เพิ่นเพิ่นซื้อมาสองพันห้า
ช่วงวังหนึ่งมันแพงนี่มันเริ่มลงแล้วนี่
แพง โอ้ โอ้ยายยายห่อไว้เบิดเลยครับถ้าบ่ได้ห่อสีขาวเนาะยายถ้าบ่ห่อไว้นี่เป็นหยังครับจังถ้าบ่ห่อไว้เป็นจังได ถ้าเฮาบ่ห่อไว้
การป้องกันแมลงกับป้องกันนกป้องกันอีกา
อ๋อ ป้องกันนกมันกินเนาะยายเนาะ
ส่วนมากมันสิย่านเพี้ยนลง
อ๋อเพี้ยก็ลงคือกันบ่ครับ
จ้ากับป้องกันไว้เนาะ
โอ้ป้องกันไว้ก่อน ไอ้ได้ผลผลิตมาตั้งแต่ปีก่อนปีที่ผมมาเบิ่งนั่นบ่ทันได้ได้เนาะ
ยัง
แต่ผล
กำลังได้
กำลังได้บางปีก่อนบ่
ได้ปีกายนี่
โอ้ครับผม ลุงเราก็ขยันดีๆเนาะไปหาขยันเฮ็ดเรือนดีๆครับผม ลุงเฮ็ดเฮ็ดเรือน บักม่วงกับพันธุ์อีหยังเนาะบักม่วงเพิ่นนี่แหม
โอ้ยพันอีหยังดอกอ่า อีหยังของไต้หวันเพิ่น
โอ้บักม่วงพันธุ์ไต้หวันโอ้อันเลี้ยงๆไต้หวันน่ะนะ
เออ
จักรพรรดิอีหยังไงนะเพิ่นน่ะ
อยากกับพัดอาฮวงจูอีหยังเพิ่นบ่นะหยังดอกเพิ่นเอาลงมา
เออ อัน น้ำน้ำกล้องเอาน้ำได้บ่นี่น้ำอันคือจันบักพร้าวไม่เฮ็ดได้บ่
ฮะ
แปลว่าปาดเลยก็น้ำไหลคือจันบักพร้าวอีหยังก็
บ่เคยเฮ็ด
บ่
ไปเฮ็ดให้หยังก็มันมีแต่ต้นต้นไม้เนาะ
โอ้ยายเฮ็ดยากเนาะยายเนาะ โอ้แต่ว่าน้ำเนาะยายเนาะน้ำ
น้ำ
เบิ่งได้ละครับผมโอ้ยดกดกครับ ดกขนาดเลยไหม
ยกเยอะอีกาอยู่
โอ้ปีนี้มันหนาวก็เลย ยายต้องเอาเสือกเนี่ยก็เอาเสือกจ่องเนาะยายเนาะมันหนัก
เจ้าอยู่ให้ไหวมันขนมกิ้งลงก่อน
เอาให้ขนมกิ่งลงก่อนครับ โอ้ครับผม พื้นที่สามไร่ครับผม เราขายได้เด้อเป็นแสนครับ สามไร่ แต่ก็ กลัวสิได้นี่ก็ผลผลิตก็ด้นอยู่เนาะยายเนาะ
หาเรื่องก็สิ
หาเดือนครับผมแต่ว่าเว้าถึงกับคุ้มอยู่ครับผมปลูกเทื่อเดียวก็คุ้มอยู่ลงทุนครั้งแรกเนาะยายเนาะ
ต้นทางเลย
ลงทุนแค่ครั้งแรก แล้วก็ได้ผลครับผมโอ้ยมาอันพ่อใหญ่นั่นก็บ่อยู่แหม
เป็นไงล้านนะ
พ่อใหญ่ล้านเราไปอบรมแหมโอ้โคน้องนา
มือแรกเลยเพิ่นสิมาเพิ่นไปอบรมโขกน้องหน้า
แต่แต่ได้เราคักแต่สวนเราเนี่ยเราเน้นคักคือกันปลูกไกปลูกคักเลย
เราขยันแห้ง
แต่ว่าเรา อันเราปลูกต้นใหม่บักงามเลยบักข้างหน้าเราแหมโอ้ ใหม่เรางามแฮง
งามแห้ง
เบิ่งติล่ะครับ
เพิ่นว่าสิขุดโขกน้องนาให้เรากะ
โอ้เขาสิมาพูดเขาไปอบรมอยู่เนาะ
ไปอบรม
อบรมอยู่รัตนาครับ
อันน้องบุญนาค
โอ้ โอ้โอ้คนละโซนบ่ครับ
คนละสู้
โอ้บ่ได้ไปโซนรัตนาบ่
บ่
อ๋ออบรมอยู่ทางพี่ของเอกชนบ่
ของอันนี้แหละของอำเภอแหละส่งไป
อ๋อแต่ว่าไปไปไปอบรมอยู่ของบุญนาค
น้องบุญนาค
อ๋อแต่ผมก็สมัครคือกันแต่ผมบ่เอา
มีบ่ได้สมัครเพราะว่าเฮา
ผมก็ลงอยู่
เฮาเฮ็ดส่วนตัวเฮาก็สิมันบ่ได้ขึ้นนำเขาเนาะ
สบาย สบายใจดีเนาะ
อืม
อยู่แบบนี้ดีกว่าเนาะยาย แบบนี้ม่วนกว่าเนาะ
ม่วนกว่า
ไอ้อันนี้มันมันสิโน้มกิ่งลงจังไดปานใดครับโน้มกิ่งลงมาแห้ง
มันมันเริ่มหนักมันก็เริ่มลง
ๆอ๋อลงแห้งแล้วเอาเอาเสือกมัดจังไดมัดใส่กันบ่
มักใส่เห็น
อ๋อเสือกมัดกายไว้พุ่นปลายปลายพุ่นปลายปีบ่
อืม มันมันมันสิลงไปตามของเขาอย่างนี้อืม
อ๋อ
คันว่าลงแห้งเราก็ต้อง
มันสิจูดินนะบ่ให้
สิจุดินต้องหาของ
บ่ให้บ่บ่ให้มันจูดินแม่นบ่ครับ
บ่
อ๋อ เสียดายเนาะน้ำแห้งแล้วเนาะบ่บ่ได้เจาะบ่ได้เจาะน้ำบาดาลนำเนาะ
เจาะเจาะ
อ๋อเจาะแบบว่าแบบว่าเลี้ยงปลาน้ำร่องนะครับ
บ่ได้เอาลงแล้วมันบ่พอเนาะ
น้ำบ่พอเนาะ
อืมน้ำบ่พอ
มันยากเนาะน้ำนี่เลยเนาะ
มันมันต้องใส่พลังแสงอาทิตย์น่ะใส่ไฟแล้วมันเปลือง
อ๋อ อ๋อใส่ใส่พลังงานแสงอาทิตย์ก็ติดติดได้ตัวเห็นเพิ่นติดอยู่บ้านนั่น
ได้อยู่มันก็มีเงินน่ะติ
บ่อัน ขายอินทผลัมได้ก็ใส่เลยวะ
ยังบ่ได้
ก็จวดเลยแล้ว
เออก็ยังบ่ได้ใส่เนาะ
<laughs> บ่ไอ้ของบ้านปราสาทเว้งทางเขาเพิ่นเฮ็ดได้ดีเลย โอ้แต่ว่าลงทุนเบิดหลายแฮงเลย ลงทุนเบิดหลายหมื่นสี่หมื่นกว่าพุ่นเด้อเจาะโอ้เรื่องแผงโซลาร์เซลล์สี่แผง
อันนี้ เจาะแล้วสามหมื่นทั้งทำทำหยัง
งามอยู่ อ๋อ อ๋อ
ยังพลังแสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์ก็โอเคอยู่สี่แผงอยู่บ้านปราสาทเว้งนี่กับเชิงโซลาร์เซลล์ไง ของกับเชิงโซลาร์เซลล์ครับผมครับ มามาโปรโมทให้ลุงเนี่ย <laughs> แต่ได้กลับมามาเบิ่งให้เพิ่นเลยเด้อลุงเด้อยายเพิ่นได้สนใจครับ อีกประมาณเข้าพรรษาพุ่นแหละเนาะยายเนาะ
เดือน เข้าพรรษาเดือนไหน
เข้าพรรษาโอ้ยเดือนเท่าใดเดือนแปดเดือนเก้าบ่ฮู้จังได
ประมาณอันนี้มันหยัง
มา
อันนี้มัน
อันนี้มันเพิ่งเดือนบ่ทันเข้าเมษาเลย
อัน อันนี้ผสมเดือน มกราตัวรุ่นแรกมันเป็นตะมันมีสามรุ่นเนาะปีนี้
อ๋อ
มกรากุมภามีนาเมษา
ครับ
พฤษพฤษภาก็น่าสิสุกเหรอ
พฤษภาเนาะ
พฤษภามิถุนานี่
ประมาณพฤษภามิถุนาก็น่าสิสุกแล้ว
เออ
ครับผมผู้ใดสนใจมาสวนยายได้ครับมาสวน ลุงลุงลุงเซินเนาะ มามาได้ครับผม อยู่ติดกับตะนำฟาร์มงัวครับ บ้านจะบกตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ มามาเล่นมาชมเลยครับมาอุดหนุนมาซื้อนะครับ การราคาซ้ำเก่าเนาะยายเนาะ
นาสิซ้ำเก่าล่ะ
นั่นเด้ยายไอ้ต้นนั้นมันลงแล้วยายมันตกล่ะ
ไหน
นั่นดิ
โอ้ตัวนั้นมัน มันออกต่ำแล้วมันก็ลงก้อนหมู่
หักบ่มันหักบ่
บ่หักดอก
อ๋อ
เขาข้ามไปของเขาเอง
อ๋อเขาสิออกเขาสิค้านไปของเขาเอง
จ้ะ
เป็นจังซี่บ่เป็นธรรมชาติจังซี่
ธรรมชาติอันนี้ก็ธรรมชาติแหละนี่แต่ยังเขายังบ่หนัก
อ๋อ ครับผมครับ
คันเขาหนักเขาก็สิลงเองเขา
เบิ่งที่หลังเนาะยายเนาะ ปลูกทุเรียนปลูกทุเรียนกับทุเรียนนี่ปลูกยากกว่าต้นนี้เนาะ
ปลูกยากกว่า
ครับผมครับขอบคุณยายเลยขอบคุณด้วยยายด้วยครับ
จ้า
ยายเดี๋ยวมันเล่นน้ำมากินตัวป้าเนาะดอกยายเนาะ หาถาลุงเพิ่นว่างเศร้าเฮ็ดงานแล้วก่อนนะล้างเงินก่อนเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นดอก
เออมาโลด
มากินต้มป้าครับผม เขาเฮ็ดเฮือนอยู่เบิ่งที่ละตัดหญ้าฟังนั่นก็ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ
เริ่มตัด ไปทีละน้อย ให้เฮาตัดมันก็โอ้ยเครื่องมันหนักสิฟาดถึงอยู่
โอ้ โหเครื่องหนักเพิ่นว่าครับผมครับ
มันเอาตามแห้งเพิ่นเนาะเครื่องก็ได้
โอ้
เขาก็ช่วยบ่ได้ก็ตัดเอง
โอ้ยายเอ้ย ตอนแรกก็ว่าแต่อันนี้เนี่ยเนาะตอนแรกก็ว่าแต่มันสิเป็นจังไดเนาะเห็นเขาปลูกอินทผลัมหลายหม่องไหมเนาะ เห็นเขาปลูกหลายหม่องบางหม่องกับแป้งมาลอดบางหม่องกับแบบเรียบร้อยเนาะไอ้บ่งเจาะร่วงเจาะเนาะ
อันนี้ก็เจาะคือกันนี่
แต่ว่าอันเห็นแต่ขี่รถผ่านไปก็เห็นแต่ต้อไหมอยู่ทางพุ่นไหม ทางพุ่นไหมทางพุ่นของทางเทนมี่ไหมเคยเห็นเคยไปเบิ่งเลยไหมเพิ่นก็เหลือแต่ต้อเหลือแต่ต้ออยู่สามต้อบัดว่าเบิ่งของยายเนี่ยโอ้สดชื่นนี่งามขนาดเลยครับผมสุดยอดนี่ นี่ผมไปเบิ่งมาแล้วนั่น เหลือแต่ต้อไหมแบบกระดกกระแกระดไหม
อ๋อ
ตอนแรกก็งามอยู่แต่ว่าเพิ่นส่งห่างอะไหม
อืมอืม
ขอเพิ่นบ่เห็นเลยไหม
อันนี้มัน
ถือว่าได้ผลให้ขนาดเลยนี่ถือว่าโอ้ถือว่าดินเป็นน้ำดินบ่หรือจะได้อยู่
มันเป็นน้ำปุ๋ย
เป็นน้ำปุ๋ยเป็นน้ำไอ้สภาพแวดล้อมเนาะ ทางผีแล้วนะ
สภาพแบบหล่อมันบ่แม่นดอกเบิ่งมันเป็นน้ำเฮาสิเบิ่งดวงใดบ่
อ๋ออันนี้เบิ่งตลอดนั่นบ่ครับนี่
อันนี้ย่างเบิ่งทุกเช้าเลย
อ๋อยางเบิ่งดวงตลอดอันนั้นสงสัยเพิ่นบ่มีเวลาเบิ่งมั้งเนาะดูก็เลยกระดุดกระดิดไง
อืมอัน
ทีนี้ผม บ่ได้ อันนี้เลยผมผ่านผมว่าสิจอดไปเบิ่งถ่ายรูปถ่ายรูปไอ้เบิ่งแล้วผมบ่กล้า ผมให้เบิ่งจากตอนแรกก็ง่ายไปดอกไหมแต่ว่าบ่งมันบ่งมันมักทำลายไหมไอ้ไม่แรงปีแข็งไอ้ดวงแข็งไหม
อาด้วงอาด้วง
เออดวงผ้าเลย เบิ่งที่แหละครับไม่ดูงามครับนานเลยครับดูท่องครับผม